สวัสดีครับอยู่กับผมรถแม็คโครซิ่งดินด่วน
มันตอกเข้ากันจังซี่
กำลังเปลี่ยนสลักแมคโคร กำลังอัดบูท คนกับค้อนซ้ำกันเนาะ
โอ้ยน้ำหนักคนหนึ่งควันแล้วมันควันนักคนอยู่ได้เลย
โหนเบิ่งคาลำมวยอยู่เพื่อสิตีได้
ควันหรือก็เนาะตั้งห้านพุ่นเนาะสิลำเลยเนาะ มันแค่มือแล้วมันไปท่าเอานี่นะ
เออคิดได้จั่งใดเอาน้ำมันเป็นรูปวะ
เอามาลูบสักวันแล้วก็ซีด
นี
โอ่้ยความสะอาดของก็ยังมีเนาะ
มันก็กำผ้าแล้วบัดนี้หั่น
เมื่อละบาดนี่
ฟาดเลย
มันรู้สึกควันใส่คนเดียวนี่ เอาเอา
เอา
เอากำลังใจหลายคนอยู่
เอ้ย ดังปิ้ง นี่ นับพูดละห้าสิบเถื่อ
โอ้ยสามบาทนึงเลียวเลย เอาเบิ่งสร้างทูบดูบัดนี้
แม่งหมื่นแล้วผัดน้ำมันมาทาผานี่เออ
เออเจ้าข้อนั่นแหละเดี๋ยวค่อยข้อนี้
เรียกความบ่ได้บ่
มาได้
โอ้
อืมสร้างทูบว่าโอ้ซั่น
โอ้ my god
ยังเหลืออีกโอ้เป็นหกมิล
ไปไปพุ่น ไปอีสม บุงกีได้ตั้งเขาโลด
เอา
นี่มันจะเขาอยู่ เออคือเสียงมันดังงอก่อนหน่อย
โอ้สร้างเกมว่าโอ้ ตายกูมือตายมื้อนี้แหละ สร้างจำเป็นมีแต่สร้างจำเป็นเนาะ
เขาอยู่สีไข่เนาะนี่เนาะจังสีเนาะ มันไปอยู่ต่ำพอดี โอ้
ใกล้แล้ว
เขา
ใกล้สิเสร็จแล้วคนตี
มันเข่าอย่างนี้เลยเหรอ
เออเข้าอยู่เดะล่ะ
มันเข่าเท่าหน่อย เดี๋ยวเบิ่งตีเลย
ใครอยู่
เอา
เอาตัวนี้ก่อนดิเจม
ตัวน้อยมันมีจังหวะเหวี่ยงหลายกว่า
อืม มันเต็มหนาวกัน อันนี้มันถือกัน
อ๋อมันคือเป็นตาหลุดแท้
บางเสือตัวน้อยมันสิแน่นกว่าอยู่
มันเหวี่ยงได้เดะตัวนั้นมันหนัก มันเหวี่ยงยาก โอ้โห
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว คนนี่ก็สิเสร็จ
ค้อนนี้ก็สิรุดแล้ว
ซ้ำเก่า
<laughs> เบิ่งคือจั่งสิเข้าบ่เข้าจักเทื่อ
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้วติ นี่ นี่
โอ้ย
นี
ให้มันรุ่ดดีๆได้ก่อน
โอ้
โอ้อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้
พุ่นพุ่น อีส้มพุ่น
ไปช่วยเขาเจ้าตีก่อน